สวัสดีจ้าพี่น้องป้าป่ายสุขุสุคนเด้อเมนู อะหยังเมนูผลไม้จ้าพี่น้อง เมนูผลไม้พริกเกลือ พริกเกลือวางตรงนี้
ไม่ใช่ เหมือนกินน้ำตาล10%
ผลไม้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผลไม้ข่อย จิ้มน้ำตาลกับไข่ไอ้นั่นด้วยนะ น้ำตาลล้วนๆเลย จริงๆไม่ให้เป็นโรคเบาหวานก็น่ากินน้ำตาลได้แล้วเนี่ย
อืม
แคนตาลูปจ้ะ มีแคนตาลูปแล้วก็มีฝรั่ง
แล้วก็มี
สับปะรด มาเด้อพี่น้องเด้อ อากาศฝนครึ้ม ฝนมันจะตก
เดี๋ยวมันเก็บกล่องอันนั้น
น่ะ
กล่องบาร์บี้อันใหญ่ แล้วก็ตุ๊กตา
ฝนครึ้มบ้านพระเจ้าครึ้มบ่
เอ้ย เสียงดังทำไม
ฝรั่ง จิ้มเกลือหน่อย ต้องใส่น้ำตาลด้วยไง มันไม่มีพริกเกลืออย่างเดียวพี่น้อง ถ้ามีพริกเกลืออย่างเดียวมันจะอร่อย มันก็พี่น้องก็
ทำเองดิ
เปรี้ยวๆปาก
ทำเองเลยไม่ต้องใส่น้ำตาล
เมื่อนั้นคอยกินมัน เนี่ยฝรั่งหรือบักธิดาเนี่ย หมดด้วย
ยก
คอยนอนท้องอืดกับตาย
อ่ะ
แคนตาลูป เอาไว้ ประดับอันนี้สวยงาม ประดับถาดนะดูว่า <laughs> อร่อย ว่าอันนี้ได้10นาทีดูเยอะนะถ้าได้10 นาทีก็เอากดเป็นหนึ่งแนวตั้ง
ไม่ถ่ายรูปอ่ะ
สองนาทีเลย
ยังอีกนานนั่งคุยไปก่อน เจ๊แก้วเมียนั้นด้วยพี่
ถั่ว
ไอ้
ถั่วลันเตา
ถั่วไอ้ ถั่วอะไรวะ
ไม่ถั่วลันเตาถั่ว
พอแล้ว พอแล้ว
แหละ เต้าหู้ถั่ว
ถั่วแระญี่ปุ่น ถั่วแระญี่ปุ่น ถั่วแระญี่ปุ่นด้วยพี่น้อง โอ้กินอย่างเดียวเลยไม่ได้ถ่ายนั่นเลยถ่ายวิดีโอสั้นเอาหยกไปเอาวิดีโอไอ้เครื่องของตัวเองมาดิ
ไปเอามาดิเนี่ย
ถ่ายวิดีโอสั้นให้แม่หน่อย1 นาทีอะ
สีดำใช่ไหม
ถ่ายแนวนอนไปมาเงี้ยมันได้1 นาที
ห้องแก
ลืมถ่าย
แต่ว่าหนูถ่ายรูปไว้แหละ
ลืมเขาถ่ายรูป
ถ่ายไปแล้วรูปอะ
ถ่ายกันไหน
ตอนที่แม่เขาเปลี่ยนเสื้อ
เหรอ
ถอดออกก่อนแบตเตอรี่อะ
ลืมถ่ายวิดีโอ1 นาทีด้วย เอาไปลงเพจพี่น้อง
โอ้โห
กำลังดูเลย
เดี๋ยวจัดก่อนยังไม่ต้องกินให้มันสวยงามก่อน ถ่ายแนวถาดยาวงี้ยัง ถ่ายอีกรอบนึงถ่ายแบบเนี้ยถ่ายแล้วก็ตั้ง
ก็นั่นแหละถ่ายถาดยาว
ให้มันติดพริกเกลือด้วย มันไม่มีถั่วแระถ่ายไหมดิถ่ายได้ไหมอ่ะลุกขึ้นดิ
ถ่ายได้
ลุกขึ้น เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปสั้นไหม
1 นาที
อ่ะแม่พูดนะ
1 นาทีเอาสต็อปนี่ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไร
เหี่ยวต้องลงตะเด้งอยู่
เดี๋ยวจ้ะ
มาจ้าพี่น้อง กินน้ำกันจ้ะ แล้วก็กินอ่ะถั่วและจะก็ได้โปรตีนจากถั่วและ ถั่วและญี่ปุ่น เขาบอกว่าไขมันกินได้ เนื้อหนังก็จงเหลียงจงด่างไปแล้ว
เอาเธอทำไมไม่ได้
แคนตาลูป อร่อย
อยากกินเกลือดิ ตัวเหมือนเพื่อนหนูเลย
สับปะรดหวานๆ ไปจิ้มพริกเกลือแล้วก็พี่น้อง น้ำตาลมันเยอะ ตัวมันน้อย เกลือน้อยน้ำตาลเยอะพี่น้อง ฝรั่งยั่วๆเลย กรอบ กินอันนู้นกินอันนี้ กรอบหลายพี่น้อง ทั้งกรอบทั้งหวาน
อืมไม่เปรี้ยวเหรอ
เสียทีฟันเขาฟันข้างนี้ไม่มีอยู่ซี่นึง เอาเคี้ยวฝั่งนี้มันก็รอดไปเลย มาเลยพี่น้องเลือกกินน้ำกันจ้ะ กรอบหวาน แซ่บ เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ผลไม้นี่ก็อย่าลืมกด เป็นกำลังใจให้เจ๊แก้วหน่อยเด้อจ้าบ๊ายบาย